กับสบายดีป้าลุงสบายดีพี่น้องบ่ทุกคนทุกคนสมองสุบอนที่เข้ามารับชมส่องสาวบไล สวัสดี เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ เจ้ยเอ้ย
สบายดีสบายดีป้าลุง
อายเอ้ย พากันเฮ็ดหยังก่อนนะ เล่นน้ำน้องอาเกล น้องเกลเล่นน้ำน้องเกลพี่น้องเอ้ย ก่อนที่เข้ามาเบิ่งมาส่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้สาวบุไลนำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวบุไลมี กำลังใจ สู้ต่อไปให้คลิป สู้ต่อไปพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมี ของฝากบ้านโนนสูงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปฝากบ้านโนนสูง รอลุ้นรอชมพี่น้อง นี่
เออมาสู้มันพวกง่ายน้องพวกไงบ่เลย
อันนี้เฮาได้ปลาเข็ง
ขาวว่าใส่เกลือ
ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งพอให้เพิ่นไปป่น ปลาเข็ง ได้หลายเติบ อันนี้ก็ผักขายา ผักขายาพี่น้องเอ้ย ไปฝากบ้านโนนสูง อันนี้ซาบุไรซื้อมาแต่ปากซอง
นั่นนั่นน่ะไก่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 นะไก่กินนะ
แล้วก็มีข้าวปลูกน้ำพี่น้อง มีข้าวปลูก มีไปเอาน้องเลยเหรอ
ไม่มีนะย่อมันก็ได้ นี่
มีย่อย่อได้ติ มีข้าวปลูกขาวเขาสิไปฝากบ้านโนนสูง
ย่อได้บ่
ไปให้แม่น้องมินนี่ เขาสิไปฝากบ้านโนนสูง โอ้ยมันเบาเนาะ
นี่
คุณโอ้ยโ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 อ้ยชอบความรุนแรง มาพี่น้อง เขาก็ได้ของฝากของต้อนพี่น้องคือเก่า
มัดเล่นทงยาง
ติ อืม สองสองติดไม้ติดมือทั้งขับปลูกเขาก็ขี่รถคู่ใจอีห้างเขาคือเก่าพี่น้องเอ้ย หากระแป้งได้ เป็นยังความหากระแป้งได้เพราะว่า หากระเบียดทั้งน้ำมัน หลานทรายอาเก้เอ้ยอาเก้บ่สบายนี่นะขนาดบ่สบายได้พี่น้องเลยนะโห
ว้า
ไปพี่น้องไป
ว้า
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง โอ้ย แดดกำลังส่อง ไฟก่อนดำนาเขาเป็นนี่ นี่โอ้ยหอมกะเด้ หอมหอมพี่น้องเอ้ย บางคนเขาเจ้าก็ดำนาเลย บางคนก็ไม่ทันได้ไถหูดซ้ำทางเฮาไม่ทันได้ไถหูดซ้ำ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศไปนำพี่น้อง เอากับบ่ค่อยได้ไปพี่น้องเอ้ย เพิ่งๆไปเถอะนึง ก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง เห็นนั่นผู้นั้นปิดผู้นี้ปิดแล้วก็บ่ได้ไป ว้าโทษแดดพี่น้อง
ยัง
พี่น้องทางนี้ไผหุบเลย ทางเฮาเนี่ยยังบ่ทันได้ไถหุบไถหุบยังเลย น้ำมัน ก็ยังบ่พอ เมื่อนี้บ่ได้ยากเขากะบ่ได้ยากเขายังเลย ทันสมัยล่ะพี่น้อง นี่แต่เอาอัน
ก็ก็จะงาม
พอดียาวงาม เอาแนวสด มาสด สดงัวสดควายมันก็ตื่นมันก็ไป เอาหน้าตรงนี้แห่งไหล เงาเหยียดเลย
โอ้ยก็จะขายทุกอย่างนะ
อืม เขาเจ้าบริขายทุ่งย่างนะมันนะ เขาเจ้าหยัดคนมาผ่า
พวกนั้นมันสอดมันเห็นเนี่ย ป่านนี้มันเห็นเนี่ยมันก็หลามเลย
อืม มันเคย
เออมันเอามันสอดทีนึงแล้วก็มันเห็นทุกอย่างมันก็มันไล่ทุกอย่าง
อืม กำลังเขาบ้านน้องแต่ ข้างหน้านี่คือหันเจ๊เราเราเขา อ้าวบ่ได้มาแหวะเพิ่นไปเฮิงได้ มีแต่เอามาพริกมาให้แต่พุ่นแล้วก็แล้ว
โอ้ย
แต่มาจังแหวะ ป้าเทือนกระเจ้างามดีพี่น้อง สะออนเขาเจ้าเด้เขาเจ้ามีเฮือนงาม เฮาในชาตินี้คือสิบ่มีภาษาเฮือนหลังน้อยๆก็ยังบ่มีปัญญาเฮ็ดแล้ว บ่มีเงิน พี่น้อง <laughs> อยู่โหลดโหลดตาย
รถตายพี่น้องพอจะนอนด้วยกันรถตายก่อนเลยดิ
โหลดตายแล้วโหลดตาย มาหาที่ใดโหลดตายก่อน โอ้ย มาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยมาจังหวัดจุงโหลดโหลดตาย ได้ของฝากมานำ
เจ้าเอ้ยเนี่ยมาใส่ของฝากเฮ้ย ขอบใจละลายเด้อหลานสาวเด้อ
ได้เงินกู
เออเซ่เฮ้ยเซ่เฮ้ยเที่ยว
ได้เทิงข้าวปลูกได้เทิงของฝาก
อืมปลาโกน้ำพี่น้อง
ปลาไอ้ปลาเข็ง
อืมปลาเค็ง
ปลาเค็ง
ปิ้ง พอดีเลย
ผักขะย่าบ่น่ะ
คือปลาแซ่บทำไมมันนั่นเนี่ย
ทำไมบ่ได้ไป
ก็เลยแบบตั้งแต่เพิ่นตกล่าสุดหนูตั้งแต่ไปหาเสือไปเลย
แม่นแหละ
ไปหายังยังพวกเจ้าหนูไปเก็บของไปหาหมอไปเลี้ยงจะมาเออชู
ทำหมอทำไม
ไปปวด
ไปกวดอะ ขออีนี่ ขออีนี่
หมอใจหมอหมันบ่บอก
หมอหมันหักเราบ่อยู่
อืมวันจันทร์
วันจันทร์แล้วก็อยู่หน้ากะล่า
เราเราขึ้นเมืองแล้ววะ
เออ
ไปหา
เราขึ้นเมือง
เออ
เป็นเมืองกันก็เมืองสองคนเฮานี่
โอ้ยไปแต่ถ้าไปช่วยบ่ท่านมันดอก
ท่านอยู่ไปถามเราอยู่หักเราว่าเราขึ้นเมืองแล้ววะ
ไปเอก
สิไปเอกเมือง
ลาก็ไปเอกมาดิ
ใช่สาวจอย
เพื่อนเราเนี่ยเอกบ่มี
จอยดันเป็นได้ได้ไปโลกะนะ เป็นได้ไปโลกะ
แล้วกล้ามวนบ่
หวนบ่
ได้ม้วนม้วน
อืม
โลกะหวน
ลูกก้าเพราะอะไรค่ะบัตรเติมเงินนั่นแหละหมอค่ะบัตรเติมเงิน หมอเป็นคนขยันอยู่แล้ว
ยายเงิงเพิ่นก็มาเล่นน้ำไม่เฒ่า
เออมา
ยังนะทง
ยังลัดทงจ้ะ
อีจ้อยมันก็ถิ่มน้ำไม่เกิบใน
เดี๋ยวที่ใต้นะ
อ้าวอีบ้า
หาใบขับขี่บ่เห็นบ่เดี๋ยวนี้นะ
ขี่เห็น
อ้าพี่น้อง
ไปเราไปหลักเอาไปเนาะ
สาวจอยหาใบขับขี่บ่เห็น
งั้นลงห้ามข้าว
ฮะ
ต่อข้าวนะ
ขาวขาว
ต่อปู
ผู้ดีเบิด
ข้าวปู
ผู้ดีเบิด
ยังก็
เขา
เฮ้ยงัวไผ่เชียว
มันจะได้มั้ย
งัวจะดำสิบอก
นั่นเรานำหลัง
ตกใจตกใจ
ไปจุกแล้ว
อีเจ๊ดำ อุ้ยเตี้ย งัวมันก็ลายแท้
เนาะ
โอ้ งัวจีดำนะ
บอยงัวมันก็ลายแท้ดำ
ปาด
ฮะ
มีตัวบางใหญ่บางใหญ่
โอ้สาธุ
พี่น้อง
มินมาประเทศป้าประเทศเปล่ามิน
สองสี่
เพิ่นจิขาย
ป้าใช้แต่ผู้ชาย
พุ่น เพิ่นจิขายแต่งผู้ชายพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาแต่หลายเอางัว
กูมือน่ะครัวมานี่งัวน่ะอันนี้เจ๊หนวดไหล
เจนวดกับพ่อกับพ่อเจนวดมึงไปอยู่น่ะนอนบ่ โอ้ย ไล่กันนอนหน้าพ่อโลดไล่นั่น
บ่บาดนี้
ห้วยมันป้ามันไปแล้วแล้วมันจะสิได้มันพี่สาว
แต่งเอาเขาจังบ่ป้าแม่นบ่
ป้าก็ยามาแล้ว
ป้าแต่งใหม่อีก
ป้า เอาใหม่
เออเออเออ
ง่วงง่วงไอ้มิน ง่วงจะก้องบ่ค่อยมีแล้วมีแต่ง่วงลูกหลาน
งัวไผก็งัวไผก็
ง่วงแม่มินก็สองโต
ไล่นะป้า
เออ
งัวน่ะอยู่น้ำโดนหน้าเฮาน่ะกันไล่ โอ้ หน้าโคเบะ
ตากล้าเพิ่นอยู่
เจหนวด
น้องผู้ใด
อืม
เจ๊หนวดบ่ล่ะ
เต้ เต้เต้
เจ๊หนวดไล่
โดยยังบ่ไปจ
บัดกล้วยบ่ไล่เจ๊หนวดบ่ไล่แต่ง่วง
เจหนวดไปหาหลายงัวเข้าเจ้าเด้อ เจ้าไหนงัวเข้าเจ้าเสียเข้าเจ้าเสียให้ไปเลย
หาอะไรมันข้าเจ้านั่นไปกินก้าข้าวเจ้าเจ้าเด้อ
คันเขาว่าไล่ได้กล้วยนี่มันง่อยคันตะกะ มันกินจักเศษเลยเด้มันกูสิแทน
เอาว่ามันเป็น
เนาะ
ไล่ก็กลัว
บ่ได้ผัวมาอยู่นำ
ใช่ใช่
ไล่กล้วยอะไร คนสามสิบปลายคน
แม่นี่เด้คอยไปเบิ่งน่ะป๊าดคนจะมาหลายแถว
สามสิบสี่ทั้งข่อย กูไปยืน
กล้ากล้าออกกล้า
แค่คนโลกเนาะ
คนบ้านน้ำมูบ้านน้ำมูเนาะ
อ้าวเขาไปกับพระดำคนคนเลย
คนมันกำลังดำนะให้แบบว่าถ้าแบบเนาะ
แม่น
งานหาการนะ
ไทยผู้กาไทยผู้มือ
เนาะ
อืม
โอ้ยกระเบิดแล้วเอาบ่อ่าน
กากาน้ำขาดน้ำ
เอาบ่อ่าน ดำขึ้นแล้วง่วงมันจะบ่ไปกินบ่จะบ่
แต่แล้ว
หมูบ่ทันได้ปลูกหมูบ่ทันได้ไทยหุดหมูก็บ่ทันได้จะปลูกแล้วเนาะ
เออกระเพราข้างหลัง
โอ้บ่ปวดนะ
ต้นน้ำต้นน้ำก่อน
เพิ่นมีลูกเพิ่นมีแต่กับเราอยู่กับลานก็เลยจ้างตอนหมู่มันดำ
เนี่ยเต้า
เขาปลูกคนอย่างนี้ว่ะเขาปลูกบ่พอมาเอาจริงๆเขาก็ได้เอามาให้เพิ่นเว้าก็มีเลย
ซอยเขา
เบิ่งเบิ่งพี่น้องน้องดำ
ตาตา
พูด
ตำรวจเขาก็ตำรวจเขาเรียกกัน
เออ
ดำคนกับดำเขาก็
พูดพูดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาเละได้ต้องเขาเละ
ดัง
โอ้ยค่ะว้ายพูด
มันเก่ง
ปาด
น่าสิ้นนะ
เก่งขนาดเนาะเก่งทุกอย่างคือว่าแหละเหียงาน
ภายในไปเก่งแล้วกัน
บ่
นะ
อืม
เนาะ
โอเคพี่น้องมาหอนี้กระสมมาผักกวนสิได้อำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวบไลในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
ดี